ดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตาดวงตาคุณอ่อนลา้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดีดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอบประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอก้อหิน้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งหุ้นในลูกตาเสื่อมเยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วย d ีคอนแทคตามันถ้าดูหนังสือตัวเล็กๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยเห็นเนี่ยถ้ามองแสงไฟประมาณสักสา3 0ิ0สาเมตรนี่มันจะเป็น2อดวงเลยก็มาเจอเนี่ยดีคอนแทคเอามากินได้กล่องหนึ่งดูหนังสือตัวเล็กนี่อ่านออกเลยเนี่ย ตาก็เริ่มเริ่มเห็นชัดขึ้นชัดเจนถ้าใครเป็นเรื่องตาเกี่ยวกับตานี่ก็ขอให้กินดีคอนแทคผมกินแล้วรู้สึกว่าจะดูอ่านหนังสือได้คล่องอ่านหนังสือได้เห็นชัดต,ตีแรกมันกระมองไม่เคยเห็นไงไปไปเช็คที่หัวหินก็บอกหลงเป็นต้อกกเนี่ยข้างนิมแปดสิบเปอร์เซ็นต์ข้างนี้หกสิบแกดูไอ้พิษผันนี่แหละไอ้ดีคอนแทคเนี่ยก็มองว่ากินแล้วมันมองรู้สึกว่ารับดีขึ้นนะ ตาเราเริ่มดีขึ้นมองคนเห็นเมืเ่อสักเกมองไม่เห็นหรอกมันถาแค่นี้แค่นแคนี้มองหน้าจําไม่ได้แล้วอ่าใครใครมีอาการเป็นต้อจกต้อเนื้อต้อหลมต้อ,<ม>ตอหินน,นะขอให้มากินในดีคอนแทคเนี่ยพอผมลองกินไปแล้วก็เริ่มึกความเริ่มดีขึ้นนะดีขึ้นเรื่อยๆมันทีแรกมันคันพอมากๆเราก็ลำคาญเราก็กยี้มั่งอะไรมั่งไปไปหามออะไรคนเลยนะไอไอน้องสาวบอกว่า เดี๋ยวเราไปซื้อดีคอนแทคมากินนะว่าว่ามันจะไม่ได้หลามพอกินแล้วก็มันก็พอมาเม็ดสอเม็ดสมก็เออเขาท่าว่ะกระตามแจมตอนนี้ก็มาคุยกันเลยนะไอ้น้องสามก็เออกินแล้วก็ตาแจมนะเออเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านให้มาชให้มากินดีคอนแทคเหมือนดิฉันนะดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตา